ที่แปลงต้นแบบการปลูกฟักทองอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนายประภัสร์ โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานประชาสัมพันธ์โครงการสานฝันสร้างอาชีพและยกระดับรายได้เกษตรกรวันเก็บเกี่ยวฟักทองเงินล้านจังหวัดสุพรรณบุรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าเกษตรกรต้องเผชิญอยู่ในสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ซึ่งรัฐบาลก็ตระหนักและเข้าใจถึงปัญหาจึงได้มีนโยบายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินโครงการสานฝันสร้างอาชีพและยกระดับรายได้เกษตรกรในการส่งเสริมอาชีพทางเลือกด้านพืชประมงและปศุสัตว์โดยมีตลาดรองรับผลผลิตมีการประกันราคาซื้อขายรวมถึงการสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำจากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ในระยะสั้นโดยใช้จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพื้นที่นำร่องโครงการด้านนายวีรศักดิ์บุญเชิญเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีให้ข้อมูลว่าโครงการสานฝันสร้างอาชีพและยกระดับรายได้เกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีมีบทบาทในการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูกพืชที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นโดยเฉพาะการปลูกฟักทองซึ่งเป็นพืชที่มีการดูแลรักษาไม่ยุ่งยากใช้น้ำน้อยและสร้างรายได้ไม่น้อยกว่าการทำนามีเกษตรกรให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการรวม 9 อำเภอพื้นที่ 2,500 ไร่ซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างการเก็บเกี่ยวผลผลิตและคาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรไม่น้อยกว่า 40 ล้านบาท ภายในงานครับมีกิจกรรมเสวนากลยุทธ์พิชิตฟักทองเงินล้านและการถ่ายทอดความรู้ด้านการอารักขาพืชการเก็บเกี่ยวฟักทองในแปลงต้นแบบการปลูกฟักทองพื้นที่ 100 ไร่รวมทั้งนิทรรศการโครงการสานฝันสร้างอาชีพและยกระดับรายได้เกษตรกรซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวเกษตรกรที่จะได้มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์รวมถึงวางแผนการผลิตและการขยายพื้นที่ในฤดูกาลต่อไปนะครับ